เป้าหมายของเรา
กดยัง
ค่ะก็จริงๆสำหรับแคมเปญ TipcoHolic นะคะจริงๆก็มาจากการที่เราอยากจะสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการอยากจะเพิ่มปริมาณการบริโภคน้ำผลไม้ของคนไทยให้มากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะสื่อสารไปในปีนี้เนี่ยค่ะก็จะเน้นในเรื่องของความสนุกสนานความ active นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการใช้ communication หรือการสื่อสารแคมเปญต่างๆเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าไงตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ปีนี้เราก็เลยมีในเรื่องของการใช้คุณไอซ์ พาริสค่ะดึงเข้ามาเป็นตัวแทนในการสื่อสารบอกต่อสิ่งที่เราอยากจะ กล่าวเกี่ยวกับแบรนด์ไปที่กลุ่มเป้าหมายค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นคุณไอซ์ พาริสครับ
จริงๆตอนแรกเราก็มีในเรื่องของการวาง character ว่าใครที่จะเหมาะสมในเรื่องของการบอกต่อสิ่งที่แบรนด์ต้องการสื่อสารเราก็รู้สึกว่าตัวคุณไอซ์ พาริสเนี่ยนอกจากเขาจะมี หน้าตาดีบุคลิกดีแล้วเนี่ยตัว character ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคน friendly ขี้เล่นแล้วก็มีความ active ที่สำคัญก็คือคุณไอซ์ พาริสเนี่ยเขามี character ที่เป็นตัวของตัวเองซึ่งตรงจุดนี้ค่ะน่าจะเชิญชวนให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาในแบรนด์มากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไอซ์ค่ะถามความรู้สึกในฐานะพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับ
ครับผมก็จริงๆตอนแรกสุดที่รู้เลยนะครับผมก็รู้สึกแบบตกใจนิดนึงครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราดื่มอยู่แล้วที่บ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทิปโก้ติดต่อมาจริงๆอะไรเงี้ยมันเหมือนมันมีความแบบ
อืม อืม
manifest อะไรบางอย่างที่เราก็รีบลงไปบอกคุณแม่เลยครับผมว่าเอ้ยติดต่อมาจริงๆแล้วเราก็แบบเหมือนตอบตกลงทันทีเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบรนด์นี้เราดื่มมาตลอดแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันแบบเราได้เป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมาก
อืม
ก็ขอบคุณ
อืมอย่างครั้งนี้มีแคมเปญพิเศษด้วยที่เกิดขึ้นด้วยเป็นแคมเปญอะไรยังไงเล่าหน่อย
ครับ จริงๆก็เป็นแคมเปญที่ผมรู้สึกว่ามัน unique มากๆมันเป็นแคมเปญ ที่เหมือนทางทิปโก้เองเนี่ยอยากให้เหมือน ทางตัวแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนว่าสามารถเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นได้มากขึ้นใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าทางนี้มันเป็นทางที่ผมตัวผมเองก็ยังคาดไม่ถึงในตอนแรกที่เราเข้ามาทำเราก็ไม่นึกว่ามันจะมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วสุดท้ายพอเราได้ออกไปทำถ่ายทั้งตัว
อืม
TVC ถ่ายทุกอย่างจริงๆแบบทีมงานทุกคนเป็นกลุ่มเหมือนรุ่นเดียวกับผมหมดเลยครับผมทั้งแบบทีมผู้กำกับตากล้องทุกคนแบบเป็นเหมือนกลุ่มเด็กวัยรุ่นทำผลงานที่ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามาทางเนี้ยแบบ
อืม
มันเจ๋งแล้วก็เท่มากๆก็รู้สึกว่าน่าจะ เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากๆผมส่วนตัวผมเองผมยังชอบเลยก็เลย
อืม อืมสนุกสุดเหวี่ยงรับสงกรานต์ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วทางทิปโก้เนี่ยมีน้องไอซ์เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเตรียมกิจกรรมอะไรที่ทำให้ทุกคน
จริงๆถามว่าในกิจกรรมอ่ะจริงๆปีนี้ Tipco อย่างที่บอกนะคะเรามาในแคมเปญที่เป็น Tipco สุดเหวี่ยงวิถีชีวิตสุดใหม่นะคะก็จริงๆเรามี activity ที่ตลอดทั้งปีก็คือในเรื่องของการ ไปสร้างกิจกรรมสร้าง Drive New Occasion หรือแบบมิติใหม่ในการดื่มน้ำผลไม้ตามที่ต่างๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมี objective ที่ หลากหลายมีความสนุกสนานที่หลากหลายนะ ค่ะก็ในเรื่องของแผนที่มี นำไอซ์ไปด้วยเนี่ยมีอยู่แล้วใน plan ค่ะก็อยากจะให้ติดตามกันเรื่อยๆใน Tipco Official นะคะ
อืมสุดท้าย
พร้อมเสมอ
ฝากเชิญชวนเลยครับสำหรับคนรุ่นใหม่ในการแบบหันมาแบบดื่มน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ
ครับผมก็อยากจะฝากเชิญชวนทุกคนจริงๆเราเป็นทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นใหญ่หรือใครก็ตามนะครับผมกลับมาหันมาดื่มน้ำผลไม้ครับมันจะทำให้จริงๆร่างกายของเราเนี่ยมันต้องการวิตามินหลายๆอย่างที่มันอยู่ในน้ำผลไม้อยู่แล้วด้วยนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารักษาสุขภาพมาคือจริงๆการดื่มน้ำผลไม้ทุกคนอาจจะแบบเอ้ยมันดูแบบไม่นี่หรือเปล่าจริงๆ ทิปโก้เขาทำให้เห็นแล้วนะครับว่าดื่มน้ำผลไม้แล้ว cool ไปด้วยเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งมันก็ทำได้จริงๆนะครับก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมกับทิปโก้
นะฮะโอเคค่ะ
เย่